คลิปนี้จะมาพูดถึง สี่ วิธีการในการหยุดลงทุนกับความสัมพันธ์ที่ผิดๆค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผิดๆหมายถึงอะไร ความสัมพันธ์ที่ผิดๆก็คือความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยกระดับให้คุณเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้น รักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะทำไมเราถึงพบว่าเรายังลงทุนกับมันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ โดยเฉพาะในบริบทของความรักในการเดทนะคะทำไมเราถึงยังลงทุนนะคะ เรายังอยากลงทุนอยู่ เพราะมันมีอะไรบางอย่างในตัวเราเองนะคะ ที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเราอยากพิสูจน์ ถ้าเกิดคนนี้เลือกเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราดีพอนะคะ สองมันมีอะไรบางอย่างในตัวเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคุ้นชินกับการกระทำแบบนี้จากคนอื่น ก็คือ treat เราไม่ดี แล้วก็ reject เรา ทอดทิ้งเรา ไม่สนใจเรา ไม่ให้เราเป็นที่หนึ่ง ไม่ให้ความสำคัญกับเรา ไม่ให้เกียรติเรานะ ทีนี้รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้เลือกลงทุนกับความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ จะทำยังไงนะคะ วันนี้มีสี่วิธีมาฝากกันค่ะ ไม่ใช่เชิงเป็นวิธีหรอก แต่เป็นวิธีการคิดด้วยนะคะ หนึ่งคือเวลาที่คนพวกนี้เขาแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนด้วยพฤติกรรมการแสดงออกของเขาแล้ว ว่าเขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่ได้ให้เราเป็นที่หนึ่ง เขาไม่ได้ให้เราเป็น priority ในชีวิตเขานะคะ ให้เราอย่า take it personally ภาษาไทยแปลว่าอะไร ก็คือ อย่าไปเอาการที่เขาปฏิเสธเราหรือไม่สนใจเราหรือไม่ให้ความสำคัญกับเราอะมาตีค่าตัวเราเอง อย่าไปคิดว่ามันเกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวค่ะ การที่เขาทำแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนแบบไหน ซึ่งนี่คือข้อมูลที่เราควรจะสนใจถูกไหม เขาเป็นคนแบบไหน แล้วถ้าเขาเป็นคนแบบเนี้ยทำไมเราถึงยังอยากให้เขามาชอบเราอยู่มาเลือกเราอยู่ ถูกไหมคะ ให้เราอย่า take it personally ค่ะ อย่าไปเอาสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรามาใช้ประเมินตัวเราค่ะ เพราะพอเราเอามาใช้ประเมินตัวเราเราจะทำไง เราก็จะพยายามวิ่งตาม เราจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง ฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้เขามายอมรับฉัน มาเลือกฉัน มาชอบฉัน มาให้ฉันเป็นตัวจริง เพื่ออะไร เพื่อที่ฉันจะได้พิสูจน์ว่าฉันดีพอ นะคะ เพราะฉะนั้น ข้อที่หนึ่ง คุณต้องหยุดเอาการกระทำของเขามาประเมินคุณค่าของตัวคุณเองค่ะ สอง เขาทำพฤติกรรมไม่โอเค ไม่โทรหา ไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทำเหมือนไม่สนใจ ทำเหมือนไม่มีเวลาให้เรา จบเลยค่ะ ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนเขา ไม่ต้องไปพยายามทำให้เขามามีเวลาให้กับเรา ไม่ต้องพยายามไปทำให้เขามาใส่ใจสนใจเรา ไม่ต้องพยายามไปทำให้เขามาให้เกียรติเรา เขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาให้เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วเราทำยังไงต่อต่างหากคือเรื่องที่สำคัญ เราเห็นแล้วว่าโอเค อันเนี้ยไม่ใช่การกระทำที่โอเคละ แล้วถอยออกมาค่ะ นะคะ คนในโลกมีตั้ง แปดพัน ล้านคนค่ะ การที่เรายิ่งทนอยู่จะลด self esteem ของเราลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และยิ่งกลับมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันไม่มีคุณค่าทำไมฉันถูกการกระทำแบบนี้ทำไมเขาไม่ให้เกียรติฉันเขาฉันไม่ดีพอใช่ไหมนึกออกไหม คือคุณเนี่ยแหละเลือกที่ทำร้ายตัวเองโดยการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูการกระทำนะไม่สนใจค่ะว่าคุณชอบเขามากแค่ไหนไม่สนใจค่ะว่าเขา perfect แค่ไหนนะคะ วันนี้เขาแสดงการกระทำแบบไหนอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจค่ะ นะคะ ไม่สำคัญค่ะว่าสามเดือนที่แล้วเขาทำอะไรที่สุดพิเศษกับเราไม่สำคัญค่ะว่าหกเดือนที่แล้วเขาพูดอะไรกับเราเขาพูดคำพูดที่ทำให้ฉันประทับใจเขาบอกฉันอย่างนั้นเขาบอกฉันอย่างนี้คือหลายคนมากเลยเวลาที่แบบนะโค้ชคนแล้วเขามีข้ออ้างกลับมาที่แบบแต่เขาทำแบบนี้ตอนนั้นปีที่แล้วเขาพูดแบบนี้หกเดือนที่แล้วเขาทำให้ฉันประทับใจแบบนั้น แล้วยังไงคะณตอนนั้นเขาต้องการอะไรบางอย่างจากเราไงแต่ณวันนี้เขาไม่ได้ต้องการแล้วเขาแสดงตัวตนอีกแบบหนึ่งออกมาแล้วไง ถูกไหมเราสนใจข้อมูลณปัจจุบันค่ะ นะคะเราสนใจข้อมูลณปัจจุบันและการที่เขากระทำแบบนี้มันมีสาเหตุถูกไหมเราอย่าไปหาข้อแก้ตัวให้เขาค่ะถ้าเขาแสดงให้เราเห็นแล้วเราจงออกมาค่ะอย่าเอาตัวเองไปไว้ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพค่ะสามหยุดหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำแย่ๆของเขานะหยุดพยายามที่จะทำให้เขาฟิตเข้ากับชีวิตของเรานะหลายคนอ่ะคือมันเห็นแล้วด้วยการกระทำอ่ะนะเวลาลูกค้ามาเล่าให้เราฟังว่าแบบเออเขาทำแบบนี้เขาทำแบบคือนาฟังนะก็อ่านออกหมดแล้วอะคือวิเคราะห์ออกหมดแล้วเพราะว่าเราอะอยู่เป็นแบบเป็นกลางไงเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวในความสัมพันธ์ของเขาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่เอาอารมณ์เข้าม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 าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราจะใช้ตรรกะเหตุผลอย่างเดียวในการมองสถานการณ์ถูกไหมว่าการกระทำแบบนี้มันคืออะไร ถูกไหมนะและโดยเฉพาะการกระทำที่มันซ้ำซ้ำซ้ำหลายครั้งจนเป็น pattern เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันจะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หยุดค่ะหยุดที่จะพยายามเปลี่ยน สิ่งที่เห็นอยู่ด้วยตาแล้วให้มันเป็นอีกแบบนึงนะหลายคนเนี่ยพอเห็นการกระทำเขาแล้วพยายามหาข้ออ้างหาข้อแก้ตัวทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ดูแย่ นะโดยการหยิบเรื่องราวในอดีตบอกโอ้ยเราอาจจะเข้าใจผิดจริงๆเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้เพราะตอนนั้นเขาทำอย่างนี้เขาพูดอย่าง หยุดค่ะหยุดพยายามที่จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างรูปปั้นที่มันไม่มีจริงอ่ะคือเหมือนกับว่าพยายามจะหล่อหลอมสิ่งหนึ่งให้มันกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งอ่ะให้เป็นแฟนที่ perfect ให้เป็นคนรักที่ perfect สำหรับฉันและอนาคตของฉันอ่ะโดยที่มันไม่มีมูลความจริงมันไม่มีหลักฐานให้เห็นว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะคะหยุดค่ะและสี่หยุดที่จะเป็นคนที่ desperate ค่ะ desperate คืออะไร desperate ก็คือแบบมันเหมือนคนที่สิ้นหวังที่คิดว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่เจอคนที่ดีกว่านี้อีกแล้วฉันจะหาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วอะ เวลาที่คุณคิดคือคุณ desperate เนี่ย คุณก็จะอยู่ใน energy พลังงานที่ desperate คือแบบเป็นพลังงานที่แบบ ฉันต้องได้คนนี้ไม่ได้ ฉันจะวิ่งตามเขาวิ่งโดยที่ไม่ได้วิ่งอ่ะนึกออกไหมวิ่งโดยที่วิ่งอยู่ในใจนี่แหละ แล้วคุณคิดว่าอีกฝ่ายไม่รับรู้หรอเขารู้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วเวลาที่เราลงทุนในความสัมพันธ์นี้มากกว่าที่เขาลงทุนอ่ะ นะคะแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอะไร เวลาที่คุณไปวิ่งตามเขาเขาจะรู้ว่าคุณค่าของคุณลดลงไปต่ำกว่าเขา เพราะ เพราะคุณวิ่งตามเขาอยู่แปลว่าเขาดีกว่าคุณไง นะ มันก็แปลว่าเขาไม่มีวันจะกลับมาเลือกคุณเลย แม้ว่าจริงๆเขาไม่ได้ดีกว่าคุณเลย แต่เพราะคุณไปวิ่งตามเขามันเลยทำให้ dynamic ของความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกับว่าคุณด้อยกว่าเขาและเขาดีกว่าคุณอะ นึกออกไหมคะ เมื่อไรก็ตามที่คุณตาสว่างและมองเห็นความจริงทั้งหมดเนี่ย ว่าคุณเองที่ทำให้ตัวเองตกในสถานการณ์แบบนี้นี่แหละ คุณก็จะหลุดออกมาได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบพอแล้วกับการที่ แบบบ่อนทำลายตัวเอง โดยการเสียเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพเหล่านี้นะ คุณก็จะต้องตัดสินใจนะคะ เป็นคนพาตัวเองออกมาค่ะ เพราะไม่มีใครมาช่วยเรา ใครรอให้คนมาช่วยเราไม่มีนะคะ ไม่มีใครมาช่วยเรา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะนะคะทำสี่อย่างนี้นะคะ แล้วออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่มีคุณภาพค่ะ เพราะว่ายิ่งอยู่ไป self-esteem ของคุณก็ยิ่งลดค่ะนะคะใครอยากมาพัฒนา self-esteem นะคะ เจอกันใน Workshop Radical Confidence ค่ะ เราจะมาพัฒนาความมั่นใจ พัฒนา self-esteem จากภายในนะคะ เพื่อยกระดับผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตรวมทั้งความรักคุณภาพของความรักด้วยนะคะ คุณภาพความรักความสัมพันธ์ แบบแฟนแบบคนรัก นะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเห็นชัดมากนะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องความรักเนี่ย กับเรื่องของระดับของ self esteem นะคะ มาพบกันค่ะใน Workshop วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ สิงหาคม สอง วันเต็มที่คุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับทุกเรื่อง self esteem ทุกอย่างที่คุณจะเอาไปใช้ต่อ ทุกอย่างที่คุณจะเอาไปพัฒนาต่อต่อจากนี้นะคะ อย่างได้ผลนะคะ เพราะว่าใช้หลักการทางจิตวิทยาและการโค้ชนะคะ ไม่ได้มโนขึ้นมา ไม่ได้แบบมานั่ง เป็นสัมมนาปลุกพลังอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการโค้ชการเอาปัญหามาจัดการอย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะนะคะ มันมันไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องของการปลุกพลังปลุกอะไรความ motivate อะไรเงี้ยไม่มีนะคะนั่นไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะโฟกัสและก็สนใจเรื่องเดียวคือผลลัพธ์ของลูกค้าค่ะนะคะ ใครอยากพัฒนาชีวิตกันอย่างจริงจังค่ะ เจอกันวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ สิงหาคมนี้นะคะ เจอกันจัดแค่ปีละหนค่ะ Workshop นี้นะคะ มาพัฒนายกระดับผลลัพธ์ในชีวิตกันค่ะ